ทุกคนรู้หรือไม่ว่าทำไมเราต้องดูแลหัวใจเป็นพิเศษ เพราะการดูแลหัวใจมีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากหัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญในการให้กำลังใจให้กับร่างกายของเรา ซึ่งหัวใจทำหน้าที่สำคัญในการบีบอัดและส่งเลือดไปทั่วร่างกาย เพื่อนำธาตุอาหารและออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อต่างๆ และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยควบคุมระบบไหลเวียนเลือดในร่างกาย การดูแลหัวใจทำให้เราสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ และหลีกเลี่ยงภาวะสุขภาพที่ไม่ดี เช่น ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง และภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ การดูแลหัวใจมีทั้งการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม การบริโภคอาหารที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำร้ายหัวใจ เช่น การสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อช่วยให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกวันและอนาคต ถ้าใครชอบคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ ขอฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ